อ่า เอฟ ซี ถ้าทักผิดปีเขาด่าไหมนะ
ทักเขาว่าอะไร
แต่คลอดลูกเหรอ เขาบอกว่าลูกเขาจะเดินได้เลย
<chuckles>
<laughs> ร้านราดหน้าหมูมากโอ้โหข้าวเผ็ดแซ่บสะใจ ร้านเขาอยู่ถนนท่ายางเส้นกลาง อ่าใครหิวก็มา อยากกินของอร่อยก็มาที่เนี่ยฉันมานี่ประจำแหละ ราดหน้าหมูมากแล้วก็มีรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยอะไร มึงหลบไปด้วยจะอ่านเออ
อ๋อ <chuckles> ไอเราก็ว่าชะโงกมองอะไร
วุ่นวายกับกู มึงจะถ่าย
<chuckles>
เอาเปิดไม่แม่งไม่ออก
เอา <chuckles> เปิดยังไงเปิดยังไงอ่ะอ่ะ
เปิดไม่ออกอ่ะ
คนขายพลาสติกอ่ะคน
เออเฮ้ยเฮียเปิดยังไงเนี่ยอ๋อ
อ๋อ
มึงจะเอากี่โหล อันเนี้ยสี่โหลอืมเดี๋ยวข้าชิมให้เดี๋ยวข้าปรุง
<chuckles>
อืมไอ้เหี้ยร้อนอืมแล้วมึงก็ไม่บอกกูว่ามันร้อน
<chuckles>
โอ้แม่งปากพองมาปะ
ใครเขาจะไปรู้ว่ามันร้อนเออ
เออปากพองมันเนี่ย กัดอืม อืมไอ้เหี้ยซ่อมกินปากอีก แม่งแดกยากแดกลำบากชีวิตนี้กูไม่กินละเลิกแดกกลับบ้านกลับร้าน